อ่ะ ขอกราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องปองไป ทางหน้าช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง หลักกับคนล่าฝันหรือว่าประสบโชคเนาะ รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC มาตามรูปแบบแนวทางของ หมอดูตาทิพย์ ครับพี่น้อง FC ย่อใส่ปีใหม่ มหาโศกหาหมานพี่น้อง FC ใส่ปีใหม่เลยคุณพ่อแล้วว่า ซูบมาซูบได้เรื่องวัดนี้แล้วว่า งวดว่าหัน50พี่น้อง50 52รูปแบบแนวทางของคุณพ่อเพิ่น เลขบ่หลายตัวดอกพี่น้องเลขหน่อยๆอ้อยๆอยู่รูปแบบแนวทางของเพิ่นถ้าผู้ใดสายไอ้ ว่าโอ้เลขหน่อยตัวได้ข่อยมักจะเรื่องนี้ จะไปพิจารณาเอาพี่น้อง FC เนาะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางคุณพ่อฝากไปเป็นแนวทาง หาโชคหาหมานนับกันสันละว่ารูปแบบแนวทางของคุณพ่อ หมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง FC งวดประจำวันที่2มกราคม 2568เอ้ย69พี่น้องเอาง่ายๆว่าเลขข้ามปีอะ รูปแบบแนวทาง ของคุณพ่อเพิ่น เลขบ่หลายตัวดอกพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักแล้วเพิ่นก็จะไปพิจารณาเอา พูดพี่น้องเอสเดินทางมา โอ้เพิ่นพี่น้อง FC เพิ่น เอสเองเคยได้อยู่เลยพี่น้องเคยได้ผู้สองหางอยู่นี่แหละไปหลายใบละ ผู้สองหาง ไปเฮ็ด มหาโชคพี่น้อง FC เป็นผู้สองหาง เป็นผู้สองหางพี่น้อง FC หาโชคหาหมานปะเขาไปว่าไปจานคุณพ่อเป็นครับ
เออ
โอ้ยังบ่รู้อยู่
เนาะโอ้โห
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC
สวัสดีครับพ่อสวัสดีปีใหม่ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
สวัสดีคุณพ่อครับ
แม่น
หยอดใส่ปีใหม่เลยดิ
พ่อหมอดูตาทิพย์ครับ FC ครับ เออ
ยังสิเอาได้บ่ได้
เออ
โอ้ยหมดหันจะนั่นพอเนาะ
เออ
52 หามาแน่นอนเลย
อัน ลงหู้คือหยังก็ลงหู้ก็พอ
หูหาหูหก
เอา เป็นเน็ตเนาะ ซื้อเหล้าน่ะ
เออ เออ
ไปสิพาไปทำงานข้างนอก
เออ
ไปขับรถอิสราเอลมัน
เออ
สิไปจังไดไปทางลัด
เออ
ไปจังไดเดี๋ยวพาไปพ่อหู้ซื่นมืดอยู่มามามา
เออ
เราลงก่อนก็ลงไปน้ำกัน
เออลงกับ
ไหลลงเสร็จลุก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 
เออ
โอ้ยสิไปสอดใจนอนว่าซั่น
เออลงไปในหู้สองคนน่ะ
เออ
โอ้ แขนปานนั้นอยู่แข็ง
สอดขึ้นไปเพชรภูเขาบอกไง
เออ
อยู่ซอกเขา
เออ
อย่าไปทางพ้นมาพี่ว่าซั่นพวกอยู่ฟังหวย
เออ
ครับ
ย่างไปจังได้ไปขึ้นรถไปอาดลาด
เออ
เจ้าจะเจ้างานคนนั้นน่ะ
เออ
รถแก้ไว้
ครับ
อืม
ให้เพิ่นไปรถเจ้าอยู่นี่ละว่าซั่น
เออ
เจ้าบ่ต้องไปมันทำมันไปน้ำเหล้านี่นึกจังไดบ่
เออ
อยู่อิสราเอลหรือประจักษ์ดิ โอ้
อืมครับ
ตีง่ายนะพ่อน้องว่าหันเนาะ
แม่น
ตีง่ายอีดีเลยพี่
ตีใส่แต่05
เออ
อืม
ลงไปสองคนก็บ่เอาสองก็ได้
แม่น
เออ
ลงไปสองคนเนาะ
เออ
มันเลขบนมันลงล่าง
ลง เออ
ก็ลงมาทั้งล่างลง
เออ หาสองมันลงลางอยู่แล้ว
โอ้ย ออกแล้วมันก็ตีคือปัญญัง
เออ ตีง่ายไปยังแม่นพร้อมตั้งหาก
เออแม่น วันนี้คือกัน
เป็นยังไงพ่อบัดนี้
วันนี้เรามาสั่นมาครับมาว่าสั่นซาเล้ง
ผู้ใดล่ะพ่อบัดนี้
โอ้ยพอรู้แล้ว
โอ้เอิ้นพ่อไปนะ
ผู้ชายมาครับมาว่าสั่น
เออ
เออพ่อขึ้นรถอ่ะ
ซาเล้งแบบจับทั้งหน้าจังเสีย
เออ
มีข้านจับจังเสีย
โอ้
ล้อเดียวทั้งท้ายดิ
เออ
สองทั้งหน้า
สองล้อข้างหน้า
แม่นมาละ
โอ้รถอันสามล้อจีนสมัยเก่าน่ะ
เออ
เออ
แบบถีบจังเสีย
เออแบบที่อัน
อีแม่จังเสีย
เออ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 บักเอลอันน่ะ
เออ
ผู้ใดขี่บ่เป็นไงตึม
ว่าแล้ว มาแล้วไปเบิ่งละถาดบ่ไงเสีย
โอ้
ทั้งในละ ต้มอีหยังบ่เป็นเนื้อนั่นล่ะ
โอ้
ต้มเนื้อเปื่อยครับว่าซั่น
โอ้
อืม
มาได้อีนางนึงเนี่ยย่างเข้ามา โอ้ยสั่นเปื่อยดีไปมันก็แซ่บอยู่นั่นล่ะพ่อ ประมาณจัก40-50 ปีนี่ล่ะ
โอ
ครับ
้
ผู้หญิงแต่ผู้ชายนี่คือไกล
ครับ
ผู้ชายผู้ไปต้ม
แม่ผู้ขี่สามล้อ
ผู้ขี่สามล้อนี่คือผู้ชายขี่
แม่
อืม
ผู้หญิงเป็นผู้ขายบ่
บ่
ผู้หญิงเป็นผู้มาซื้อ
มาซื้อน้ำกัน
โอ้หุ่มเลยว่าทำไม
หูเข้าไปจะมีสองคนเท่านั้นล่ะ
อืม ครับอืม
ต้มเนื้อเปื่อยด้วยจิ
สั่น ผู้ก็ย่อยว่าสั่นต้ม้
โอ
โอ้ยแต่แซ่บแต่ว่าสั่น
อืม
ว่าท่านได้ซื้อได้หยังแต่เสด็จของเมียขึ้น
โอ้
ตีสองตีสามนี่ล่ะ
อืม
จะไปเห็นหมอต้มเนื้อหรือเปล่าพ่อ
เห็น
อืม ก็ต้มเนื้อแล้วจ้ะ
05นั่นล่ะ50 09นี่ล่ะ
หนีบ่รอดอ่ะสิ
โอ้
มันสิไปใช้เสียจิ
เอาสามล้อนี่พ่อมันเป็น53บ่
เป็นก็เป็นคือ03 หม้อต้มนี่บอกไง
เออ โอ้หมอบอกไง
เนี่ยอย่างเอาผู้ใส่หาเนี่ย
อืม เออผู้ชาย503บ่
แม่นเป็นได้
โอ้503ครับ FC ครับผม อ๋อ
มันสิตีถือว่ามันออกแล้วมันจะง่ายเป็นหยังล่ะนี่
เออ บัดตีบัดออกแล้วบัดตีง่ายอีกแล้วบัดตี
มือต้องวดซ้ำแม่
ผู้ ผู้ชาย5หมอ0
แม่น
สามล้อกับ3
แม่น
สามล้อมันกับ3ไปแล้วเนาะ
แม่น
แต่ผู้ชายขี่ทางหลังมันบ่
ทั้งหลัง
เอ้า
หม้อต้มมันอยู่ซาเล้งทั้งหน้ารถสั่น
เออหมอต้มอยู่ทางหน้า
แต่บ่ลงรถดิผู้ชาย
เออนั่งอยู่หันให้เห็นอยู่นะ
มาครับมาสั่น หม้อต้มเนื้อว่าสั่น
305 503เอาจุดเดียวกันนั่นแหละ
ตัวเดียวกันเลยจิ
เออจุดเดียวกันนั่นแหละ
แต่จิตัดออกก็จะเป็น30กับ50เท่านั้นเนาะนอกไปนะพ่อ
05 03นั่นล่ะ
เออสองตัวนะที่
อืม
แต่เก่า อย่างละ503แล้วก็305ไว้
ครับ
เออ
บ่ผิดดอก
ตัดอยู่ในหันแล้วพอเนาะ
เนี่ย ไม่ได้ตีอ่ะ
เออว่าจะตียากเลย503 305สองตัวกับ03 05 53พอนละ
แม่น
อืม
เดี๋ยวเอาไปตีไปหายังหาสองก็ออกแล้ว
ครับ เออ
หาเก้ามันก็ออกแล้วเก้า
ค่ามันขึ้นแต้มนึงมันบ่พอ
หาวันนี้หาแล้วพอเนาะ
เออ
วนเวียนอยู่ต้องหานี่หลายวันแล้วเด้
บ่ไปบ่ไป
วนเปลี่ยนอยู่ต้องหานี่ก็หลายวันแล้วเด้
เออ
ผู้ชายมันก็เป็นหาจังแล้ว
แม่นละ
อ๋อ
หม้อต้ม ไอ้ห้วนห้วนห้วนก็บ่เห็นว่าหม้อไฟมันอยู่ไสล่ะบ่เห็น
เออ
ครับ
เห็นแต่หม้อโอ้พี่เด้ถามว่ามันน้อยดิ
โอ้
ต้มเนื้อน่ะ
หมอบอกง่ายๆเถอะ
กอดที่บ่ห่มพุ่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเนื้อสวดโจโก้อยู่ ในหม้อ
เขาต้มเนื้อไปทานเหรอจี
เนี่ย
พี่น้อง FC เดี๋ยวบ่เคยหลายตัวตั้งแต่เราคุณพ่อเพิ่นพี่น้อง FC เอาเหยาะอยู่305 503
แม่น
ตัดออกก็จะเป็น30 50 53
ตอนนั้นเนี่ย เรียกก็คือว่าหมอเนี่ยต้องศูนย์
ครับ
ซาเล้งก็ที่สาม
ครับ
ผู้ชายก็ที่ห้าแต่ว่าศูนย์เนี่ยคือที่คักอยู่ดอก
อืม
เลขสามตัวมันก็ที่3 5 0 3 0 5
ครับ
ครับ
อย่างไปยังสี่ล่ะ
บ่หลายตัวพี่น้องเอาเหยาะอยู่
บ่
เปลี่ยนเพิ่นบ่ค่อยหลายตัวจักแท้
บ่ทันได้ไปไกลอีหยังสะเดิดหงเมียขึ้นดอก
อืม
305 503 ตัดเอาพี่น้องตัดออกมาก็จะได้30
แม่
50 53แค่3คู่เท่านั้น เราลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ว่ามันดิ คักขึ้นแล้วล่ะ
ครับ
0550เนี่ย
โอ้ตัวนี้แล้วว่าที่พ่อ
แม่น
บ่ได้นำพระสองเทื่อหรอกเนาะ
อ่า
ช่วงว่างหันนี่ช่วงพี่กายนี่เนาะ มันไล่งวดกันดีเนาะพ่อเนาะ
เออไล่งวดไล่น้ำก้น
ไล่ไล่ดากปวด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 ดักเอาก็ถือเนาะ
มีเลขแค่หางเดียวคือ503 5005 0330 5335โอ้มาแรงมาแรง สำหรับเลขตัวนี้มาแรงครับ FC ครับผมนะ
ฝันแปลกๆอยู่
อืม
นี่เลยซึ่งไปฝันจังซั่น
เขาต้มเนื้อไปทาน
อันคนที่ขายนี่ ขี่ซาเล้งมานี่เป็นคนไทยคนเจ๊กก่อน
ก็สิแม่นคนไทยเฮานี่ล่ะ
โอ้
มันก็ว่ามาครับมาเว้าคือเฮานี่ล่ะ
เออ เออมาเอาเลยวะเถอะ
มาเบิ่งเขาครับประสัน
เออ
เพิ่นไปเอาได้เดี๋ยวบ่
ไอ้หวน หวน
โอ
หวนหวน้ เลี้ยวลงไปละ จักเป็นเนื้อจักเป็นหยังเนี่ยคุกก็ย้วย
เออ
โอ้
เต็มไม่ทาเลยวะเถอะ
เนี่ย
อ๋อ
ว่ากันมันเป็นยังไงมันซื้อเลขมันถืออยู่
เออขั้นที่เป็นลักษณะนี้วะที่พ่ออืม
แม่น บ่คือวังหันวังหันจะตกใจ
ครับ เออ
เออ
จังไดเนี่ยพากันเป็นเรื่องน่ารกน่ารก
เออ
<laughs> กระจิกกระจายก็บ่มีสิเลขเตี้ยบ่มี
เออ
แม่น
สิตีเลขเตี้ย
มันคิดว่ากูจะเป็นหยังน้อ
เอ อ ไปเปิดมุดลงหู้นี่แหล้วเนาะ
แม่น
โอ้ลงสองคนเขาบอกเลขบนลงลงลงล่าง
แม่น โอ้ย
ใครยังเอาว่าเป็นอีก
เรียกบนมันมาอยู่ล่างเนาะก็บ่คิดว่า
เออ ครับผม
วันนี้เป็นจะสดตะหมันเราอะพี่น้อง FC อ่ะสดหมันนำด้วยครับ
ครับผม